คุณหนูมีอะไรคะ
ตกใจหมดเลย มานั่งเงียบๆนึกว่าผีหลอกสิ
ทำไมคะ ไม่ใช่ผีค่ะน้ำคำเอง
หูไปเห็นผมเธอฉันหิวเลย
อะไรอะคะ
สายหมอย
จะอะ สายไหมค่ะ
อันนิดเดียว สังคมเดียวนี้ มีกันที่ไหน เรียกเตียน คุณนาย กันทั้งนั้น
นะเป็นคุณนายแล้วค่ะ
ต่างพากันชม สังคมทุกชั้น ชีวิตของฉันเฉิดฉาย หนูเที่ยวสะบันอากินกันสะบัดร้อนน้ำค้างมันซัดหัวเสีย เข้าบาสะบึม ดื่มกันจะเปลีย น้ำค้างเมียเสียชอบสายพอมีชาดอกวิพอไปดินดื่มเปลียเช็คบิล สบาย
สุดยอดค่ะ
โอ้ยนี่ฉันขอบใจเธอนะที่เป็นพ่อสื่อแม่ชักให้กับฉัน
ไม่เป็นไรเลย
เสียรักแล้วก็หลงน้ำค้าง
ใช่ทุกวันนี้คุณหนูอยากได้อะไรคุณหนูก็ได
นี่
้
ดูกระเป๋าใบนี้สิไม่ใช่บาทสองบาทนะ400,000 กว่าเลย ใช่ ดูรองเท้าสิ
ดูสิโอ้ตายแล้วดูสิเสียรักขนาดไหน
ใช่
ซื้อรถแมคโครให้เล่นด้วย
รองเท้า
นี่รองเท้าหรือรถแมคโครเนี่ย
แฟชั่นรองเท้าส้นตึกไงที่ดาราเขาฮิตใส่กันนั่นไง
อ๋อ โอ้คุณหนู
ไม่ใช่บาทสองบาทนะ
รถมาก
2 ล้าน2 ล้าน
2 ล้านเลยเหรอคะ
ร้านแรกไม่มีขายนี่ได้ร้านที่สองเนี่ย
นี่รองเท้าอะไรคะเนี่ย
รองเท้าส้นตึกนี่วันนี้ เธอจะไปกับฉันหรือเปล่าแต่ฉันไม่ไปห้างนะเบื่อ
คุณนายจะไปไหนคะว้าอย่าบอกนะว่าคุณนายจะไปสวนสัตว์
ฉันไม่ต้องไปสวนสัตว์หรอกฉันนั่งอยู่กับเธอก็เหมือนดูสัตว์อยู่แล้ว
เนี่ยจะพาคุณนายไปดูสิงโต
นี่แหละยิ่งกว่าสิงโตอีก
พาไปเจอเพื่อนก็ได้
นี่ฉันนัดกระเสียกับคุณนายเขาไว้
คุณนายอะไรคะ
นู่นเลยเขาบอกว่าที่ตลาดที่มันคนเยอะๆที่มันออกทีวีบ่อยๆอะ
อ๋อตลาดสด
ตลาดไม่ใช่
ตลาดอะไรคะ
ตลาดสำเพ็งพระนคร
อะไรนะคะ
สำเพ็งพระนคร
อ๋อตลาดกะหรี่
ว้าย สำเพ็งสำเพ็ง
อู้สำเพ็งมีของเยอะเลยค่ะคุณหนู
ดาราก็ชอบไปเดิน น้องคำก็จะต้องไปเดินเปรียบเทียบกับดาราว่าใครสวยกว่า
ใช่
เรียกรถเรียกรถเลยเรียกรถเลยแท็กซี่ แท็กซี่
มันไม่จอดค่ะ
ไม่ว่าง ไม่ว่างสงสัยจะส่งรถ
อาอาอ๋อมาไงอาอาไอ
ใครอะใครอะ
อาไออีอา
อ๋อแท็กซี่หน่อยเรียกมอเตอร์ไซค์วินให้หน่อยสิ
อ๋อนั่นอวดต้นตีน
คุณหนูจะไปไหนแล้วจะเรียกแท็กซี่อ่ะ
ก็ไม่อยากไปแท็กซี่เดี๋ยวเมาแอร์จะไปเมงกะไซ
โอ้ยแมงกะไซมอเตอร์ไซค์
นั่นแหละจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
มอไซค์เหรอ
ไปด้วยกันนะ
ไปค่ะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากกันไกลจะบ้าหรือไรคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วอยาก เอาไม่เกะกะทำให้ฉันหุ่นแก่ อวบไอเข้าคันโอเคคนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ
อย่านะคะคุณหนู
อยากบอกเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า อายุยงขอให้กุ้งยิงตามองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะฉันชอบอิสระเสรีอีก2 วันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากกันไกล จะบ้าหรือไรคนผีทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่เกะกะทางนี้ฉันหุ่นเก๋ อวบอันเข้าคันโอเคคนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากบอกเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆ หัวหลุดหัวหลุด ยุยงขอให้กุ้งยิงตามองแล้วยังว่า ระวังให้ดี หนุ่มๆปากมากจริงนะฉันชอบอิสระเสรี อีกสักวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ไปขึ้นรถ
ผ่านไม่เคยเข้ากรุงเทพเลยกู แต่งเนื้อแต่งตัวถูกระเบียบปะวะเนี่ย ตำรวจจะจับกูไหมเนี่ยแล้วมาสองคนไอ้ขุนไปไหนวะ เข้ากรุงเทพเนี่ยไม่เคยเนี่ยคนมันเยอะไอ้ขุน ไอ้ขุน ไอ้ขุน หากางเกงไม่เจอมั้งไอ้ขุนเนี่ย กูบอกแล้วเนี่ยชีวิตคนเราเนี่ย เดี๋ยว เมื่อกี้จะประกาศเรียกนะครับผมเจอกระเป๋าใบหนึ่งนะครับเจอกระเป๋าใบเดี๋ยวจะประกาศเรียกนะฮะ ใครลืมกระเป๋าไว้ในส้วมขี้ ตรวจดูตะกี้เจอฟอยดูดมา ลองเปิดออกดู อู้หูยาบ้าแถมมีกัญชาอยู่เต็มกระเป๋า เอ๊ะมึงดูดกัญชาหรือมากันแน่ เดี๋ยวกูจะแย่ให้รีบมาเอา มึงนั่งอยู่ตรงไหน ของมึงหรือเปล่ามาเอากระเป๋าของมึงไปเลย ใครเนี่ย
สวัสดีครับท่าน
เมื่อกี้กูร้องเพราะไหม
เพราะอะไรมึงต้องร้อง
กระเป๋าใครไม่รู้เจออยู่หลังโรง
เป่าใครอ่ะ
กูไปเจอในส้วมขี้ไง
อ้าว
มีทั้งฟอยดูดมาร์ก มีทั้งยาบ้ามีทั้งกัญชาเลย
ก็ของมึงไม่ใช่เหรอ
ฮะ ลิเกเราเกษมชัยอุษาวดีเรื่องยาเสพติดบอกได้เลย
ไม่มี
ไม่มีแน่นอนครับ
ครับผม
ในหลวงรณรงค์ไว้แล้วว่าผู้เสพถึงตายคนขายนั่งตีละนาดครับ ไม่มีแล้วก็บอกไว้เลยพี่น้องชาวท่าแล้ง ลิเกมาเล่นรับรองได้เลยว่าแถวนี้ก็ปลอดยาเสพติดไม่มีเลยครับจริงๆ
นี่ ไอ้เติร์ก นี่พ่อเนี่ยอายุครึ่งร้อยกว่าแล้ว
อ่ะฮะ
ทุกรูรอยแหงของผืนแผ่นดินไทยมันจะมีมากหรือน้อยเท่านั้นเองกูไม่เชื่อแล้วว่าท่าแรงจะไม่มีเลย
โลก ไม่มีแน่นอนครับผมรับประกันได้ไม่มีครับ
มึงรู้ได้ไง
กูเดินหาซื้อตั้งแต่5 โมงเย็นไม่มีขายเลย
เดี๋ยวถีบ มึงทะลึ่งใหญ่แล้วเนี่ย
อะไร
มึงอะไรวันคออะไร
เอาเน็กไทเน็กไท
ทำอโนเนะไปได้ถ้าเป็นในไทยนี้เนี่ยต้องแอคไทยกูดิ
มึงเกิดพ.ศ.ไหนเนี่ยเรียกแอคไท ไอ้ขุนเน็กไทเน็กไท
แอคไทย
เอาแอคก็แอค
มึงอย่ามาเถียงกูเฮ้ยมันหมดตังค์แล้วเนี่ยเหลือตังค์ไม่กี่บาทเองยังตามน้ำค้างไม่เจอเลย
เดี๋ยวกางเกงมึงนี่ใส่กิจ18 ตัวเลยคุณ
อะไร
มึงกลัวตำรวจเขาจับเราใส่กางเกงหลายตัวเนี่ย
มึงก็แต่งตัวไม่ได้ทันสมัยเลยควาย
ทำไมอ่ะ
นี่เมื่อกี้กูเดินผ่านมาตรงนี้นะตอนแรกกูนุ่งแต่ตัวขายาวมาตัวเดียว
สมัยนี้เขาเรียกว่าเทรนฮิปฮอป
ฮะ
เทรนฮิปฮอปฮิปฮอป
ไม่รู้เลยกูเดินผ่านมาตรงนั้นปุ๊บกูไปเจอวงดนตรีมันทำไมไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราจะมีร้านผู้หญิงนุ่งกระโปรงสั้นๆผู้ชายไปยืนบัตรผู้ชายไปยื่นบัตรปุ๊บมึงลำกันวงปุ๊บเมื่อกี้กูผ่านมากูก็ถามบอกน้องน้องไอ้ที่ผู้หญิงสองคนนะเต้นอยู่เขาเรียกอะไรมันบอกเม็ดแลบอะไรเงี้ย
อะไรเม็ดแทบ
แลบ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 อะไรเนี่ย
อะไร
เม็ดฮะ
เมดเล่เมดเล่
เม็ดแร่
เมดเล่เมดเล่
เม็ดเล่
กูโอ้ไอสัตว์เอ้ย
ไอ้จิ๊บหายท็อปไม่น่ารู้จักเม็ดเล่นะ
ฮิปฮอป
รุ่นมันน่าจะรู้จักแต่กันตึม
ฮิปฮอปเคยเห็นไหมฮิปฮอป
ฮิปฮอปไง
ฮิปฮอปเยอะเยอะเยอะ
เนี่ยแม่ถ้าบ้านฉันนะ เต้นยังไม่ถึงเพลงฮะ เดี๋ยวดิ้นปัดปัดปัดวัยรุ่นน่ะ
เฮ้ยไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
เออทำเหมือนอีทวงควายเลยเนาะ เฮ้ย คนก็มองทั้งตลาดแล้วมึงมาเต้นอะไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้การแสดงต้องทำให้มันมาตรฐาน
แล้วทำไม แล้วทำไม
กูออกมาสองคนกูจะเต้นคนเดียวได้ไงแล้ว มึงก็ต้องเต้นด้วยเข้าในกรุงเทพเดี๋ยวถ้าเกิดเจอดนตรีก็ต้องมีโยก
เนี่ยไอ้ต๊อกโดยที่มึงไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อนะ
ทำไมอ่ะ
มึงไปถามแม่มึงดูนั่น
ทำไม
นี่ชีวิตกูเนี่ยเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโตลำหน้ากูจะไม่เป็นเลยกูจะมาทำนี่ก็ได้เดือนถูกกี่เท่ากูทำไม่เป็น
โถแกพูดไปได้ถ้าฉันรู้นะว่าแกเป็นอย่างนี้นะ รับรองได้ฉันไม่ให้แกได้กับแม่ฉันเด็ดขาด
เหรอ
ออกมาต้องกล้าเต้นติดลิเกอ่ะ
เออขอโทษจ้าลูกบังเกิดเกล้า
เจริญเจริญ
ยังไงมันยังไงมันยังไงเต้นไงนะ ถ้านิดๆหน่อยๆกูพอได้อ่ะ
แม่ใครอยากให้มดแดงเต้นปรบมือดังเลยแล้ว
ไม่เป็นแม่ผมไม่เป็น
ถ้ามันอายก็เอานิดเดียวพอ
มึงก็ลงทุนกันหลายๆร้อยมึงสิปืนอ่ะ
เอาให้เขาบอกนี่
ไม่ มุกนี้จริงๆได้หาตึมเลยนะไอ้เติร์ก ไม่เอาแล้วสวัสดีครับพี่ เฮ้ยเดี๋ยว
นี่
มึงรอแป๊บนึง
นี่
อะไร
มึงถามกลุ่มนี้สิ
มา
เขามาดูลิเกหรือเขามากินเบียร์กัน เนี่ยกูรับรองพ่อจำไว้เลยนะ หนูจะรับรองจะเล่นลิเกเก็บเงินเดือนเนี้ยพยายามรวบรวมเงินไว้
เดือน ทำไม
จะไปสู่ขอยายเสื้อส้มเนี่ย ดูแล้วแววเราจะต้องเป็นเนื้อคู่กันแน่เลย อาจจะเป็นคู่ครองกันแล้วล่ะ และรับรองได้เลยพ่อถ้าเกิดได้กับผมนะ พ่อเคยได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ไหม
เป็นไง
บ๊อบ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  ขี้เต็มเตียงแน่นอน
ไม่เอา ไม่เอา สวัสดีครับพี่
จะให้ดังพระเลย
ครับสวัสดีครับ อ๋อผมชื่อขุนครับผมมาจากบ้านทุ่งลุยลาย
ครับ
ทำไมพี่ใส่เสื้อมีเบอร์จังเลยอะ
เพื่ออะไรนะเสื้ออะไรนะ
มีเสื้อมีเบอร์วิน
เสื้อมีเบอร์
วินวินวินอะไรอ๋อวินมอเตอร์ไซค์
วิ
เออถ้าผมจะเหมาเนี่ยผมจะไปรามอินทรากิโล8เนี่ย เพราะกิโล7ไม่ไปแล้ว
เดี๋ยวมดแดง
ครับ
เขาจะให้รางวัลหรือเขาจะมายิงกูปะเนี่ย
ว่า
กูเห็นซุ่มมาแต่ไกล
ว่าไงพี่สีหมึกเป็นในลิเกเก่าเนี่ย
ใคร
ลิเกเก่า
อ๋อแต่ลักษณะตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่ลิเกแล้ว
ทำไม
ชักเหมือนคนเมาแล้ว
ครับผมจะไปเนี่ยผมจะไปราม
สวัสดีพ่อสวัสดี
อินทรากิโล8ครับผมไม่แวะหรอกครับกิโล7จุ๋มจิ๋มตายไปแล้ว
อ้าวได้กับจุ๋มจิ๋มด้วยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
จุ๋มจิ๋มตายผมจะไปกิโล8เขาจะไปหายาวอยุธยาครับผมครับครับครับ
ครับ รู้จักคนเยอะจัง
อุ้ย เหมาด้วยได้เหรอเฮ้ยเฮ้ย
ครับเมื่อกี้ไปกิโลอะไรนะ
ไปกิโล8
สวัสดีพี่ผมจะไปกิโล2ครับ
มึงจะไปหาพ่อมึงไง
ไปหาประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
เฮ้ยใครเช่า
เช่า
เท่าไหร่ครับพี่
เท่าไหร่
อุ้ย500เองวันนึงเลยมึงไปจูงรถมา
พี่เอาคันนี้เลยนะ
เออไปเอาคันนั้นมา ได้ เฮ้ย เฮ้ย
หนุมานชาญสมร
ครับ สาธุเจ้าพระคุณอีสามหลอดนี่หล่นสักหน่อยไม่ได้
เฮ้อหล่นก็หล่นเถอะ
เออที่ถูก300,000จะได้ใช้มั่ง จูงรถมา
เดี๋ยวก็หมดแล้วพ่อ
จูงรถมา ทำไมนะมึงจูงรถแล้วมึงไต่ราว
แฮนด์มันสูง
อ๋อมึงก็จะไปเอา chopper ที่มาเอาแค่ฮาร์เลย์พอ
มันเหลือคันเดียวแล้ว อันนะ
สตาร์ทเลย
อะไร
มอเตอร์ไซค์บ้านพ่อมึงสิยังไม่ได้ใส่กุญแจเลยมึงสตาร์ทได้ไง
เอ๊ะทำไมไม่เข้าวะ เอาไม่เข้านี่มึงกุญแจบ้านนี่วะ
นั่นกุญแจตู้ นั่นกุญแจลงรถ ไอ้เจ๊ผ่านนะลูกกุญแจรถไปหยิบมา
เอา มา มีสำรอง
สตาร์ท
เงียน เงียน
เดี๋ยว
เงียน
กูว่ากูไปเช่าใหม่อีกคันดีไหม
ตอนนี้ผม เสียงรถเป็นงี้ทำท่อมา
อัปรีนะรถมึงอะ
เงียน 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 ผมไม่ได้คิดอะไรหรอกครับไอ้เฮียเนี่ยเขาคิดครับ เงียน เงียน เงียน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 
เมื่อกี้กูถามทางเขาแล้วครับพี่ขอบคุณเนาะพี่เนาะ
เงียน ฮะ ทางไหน
ออกไปในเลี้ยวขวา
ทางไหน
ออกเลี้ยวขวาแล้วตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เฮ้ยหน้าไอ้เสื้อส้มมาสอนกูด้วยเดี๋ยวนี้ นี่ ถ้าเกิดได้กับกูลูกต้องออกเป็นหมาบ้าแน่
เอาคนเสื้อส้มมาซ้อนมึงเหรอแต่ที่แน่ๆกูอยากซ้อนใหญ่คนอวบๆเนี่ย
อ๋อยายเสื้อเทาเนี่ยเหรอ โอ้โห สวยสะบัดเลยแม่คุณ
คนอะไรก็ไม่รู้โอ้โหตาย ฮะ
แซ่บด้วยค่ะ
แซบเลยเหรอหายนั่งอยู่
เดี๋ยวเราต้องได้กันแน่คืนนี้
นั่งอยู่กูนึกว่าจะถังเก็บของ
เอ้ย
ครับพี่ครับพี่ไป
พ่อ
อะไร
ถ้าหนูจะมีเมียกระเทยคงไม่ว่าอะไรเนาะ
ไม่เป็นไรแล้วมึงผ่านนัตตี้ไปก่อน
โอ้อีกะโหลกกะลา
อ่ะ
เอายัง
นั่น เลี้ยวขวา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  ตรงสักทีที่ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ตรงตรง ทางลูกระนาดเห็นไหมน่ะ อ้าวขึ้นคอสะพานแล้ว
ไอ้ขุน
อะไร
อะไรทิพตูดกู
ไอ้บ้านี่เน็กไท
เน็กไทนะไป
เดี๋ยวขอบคุณนะพี่นะเดี๋ยวประมาณสักเย็นๆบอกรถมาคืน
เออ
รถมึงนี่สายดีจังเนาะ เฮ้ยไอ้ขอด มึงเบารถนิดปวดท้องเยี่ยวเดี๋ยวกูเยี่ยวก่อน
เยี่ยวเลย เฮ้ย เฮ้ย น้ำไม่สาดแล้ว
เป็นอะไร
กูไม่ได้ฟันดาบนะ
โอ้โหขออีนัดจะใหญ่กว่ากูอีกมั้งมึงเนี่ย
มึงอย่าให้กูเปิดออกมานะมึง
มาเป็นลำลีเป็นไรไส้
ไปสิไปสินั่งลง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พระเหรอ
เจ้าพ่อคงงวย
คงงวยก็
นี่เจ้าแม่หีบหอมมั้งครับเนี่ย
โอ้
ไอ้นัทมึงซ้ายหน่อย
ฮะ
ไปซ้ายหน่อย
ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย
ซ้ายอีกนิดนึงซ้ายอีกนิดนึง
ซ้ายซ้ายซ้ายไปสิ
เฮ้ยขวาดีกว่าขวาอีกหน่อยขวาอีกหน่อย
ฮะ
ขวาขวา
มึงก็ไม่พูดให้มันถี่ถ้วนไอ้ควาย
ไม่ใช่ไม่ใช่นมมึง
อะไรอ่ะ
กระเจียวมึงอะขวาหน่อย
ไอ้เหี้ย แม่ขอโทษนะคะแม่ไม่ได้หยาบคายนะคะออกตัวก่อนที่แม่เห็นน่ะพอดีหนูไปผ่าตัดมาแล้วมันบวมค่ะ
ผ่าแปลงเพศแล้วเหรอ
ผ่าแล้วเหรอ
ผ่าแล้วเหรอ
ผ่าแล้ว
ผ่าแปลงเพศอะ
ใช่
ผ่า
ตัดออกหมดเลยเหรอ
ผ่า
ตัดออกหมดเลยเหรอ
ไม่หมดค่ะ
เหลือเยอะไหม
เหลือเยี่ยวไว้คืบหนึ่ง
นี่เหลือใช่ไหม
ใช่ก็
เดี๋ยว
หมอนัดอีกที
ทำอะไรอะ
เดี๋ยว
ฮะ หมอนัดให้ไปอีกวันหนึ่ง
ไปทำอะไรครับ
ผ่าตัดเหรอ
ก็ไปผ่าตัดนี่แหละพอกูเดินเข้าประตูไปใช่ไหม เลื่อน กูก็กลับสิ แล้วนัดกูทำไมพอวันต่อไปกูไปหน้าประตูอีก เลื่อน กูก็กลับสิแล้วนัดกูทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ทำไมอะพ่อ
มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไอ้ผีขนุน
เติมเป็นลมเติมเป็นลม
ไอ้ที่เขาเขียนว่าเลื่อนเนี่ยก็ไม่ได้เลื่อนเวลามึงไอ้ชิบหายประตูเขาเลื่อน
อ้าวเหรอ
เออ
นี่นะไม่หนำซ้ำนะ
อะไร
ให้หนูไปรับยาช่องสาม ที่ผายกูก็นั่งรถเมล์ไปตึกมาลีนนท์นุ่น <laughs> ไปช่องสาม มาถามเขาถามมาทำอะไรบอกมารับยาค่ะ
กูเก็บของหน้าเวที
ลิเกฉากนี้นะแม่เนาะมดแดงกล้าพูดได้เลย
จ้ะ
ให้ท่านถูกหวยสัก แจ็คพอตนะครับ20 ล้าน30 ล้านไม่มีโอกาสได้ดูลิเกอย่างนี้แน่นอน
ใช่
ท่านผู้ชมที่นั่งอยู่เนี่ยถ้าไม่มีเวรมีกรรมไม่ได้ดูจริงนะเนี่ย
ไม่มีบุญ
โฆษณาน่าดู โหใส่จีจะติงด้วย
นี่นี่นี่
โห
นี่
เจอใครอ่ะ
นี่
เจอใครอ่ะ
ก่อนมึงจะไปยุ่งกับเสื้อส้มนะมึงไขว้กินัตตี้ก่อนสิ
อันนี้ ต้องขอเปิดเผยคุยแบบเปิดอกเลยนะครับใครจะรักผมชอบผม ผมต้องออกตัวไว้ก่อนว่า อันนี้คือเมียผมนะครับเพราะว่าจะรักผมชอบผมคงลำบากใจด้วยเพราะเมียผมหึงครับ
นี่มึงจะพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะเมื่อคืนกูเป็นผัวมึง
ทำไม จริงเหรออีนัท
มึงแหมไอ้ควาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่ากูจะไม่พูดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงกูแต่งหญิงเนี่ยกูก็เป็นผัวมึงได้อะไรพ่อ
เดี๋ยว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 
อีนัท
หรือ
สาธุสาธุ
ทำไมพ่อ
ถ้าเกิดนัตตี้กับไอ้เติร์กได้กัน ถ้าสมมติว่านัตตี้เป็นผู้หญิงจริงๆไอ้เติร์กเป็นผู้ชายจริงๆแล้วหรือหนูเป็นผู้ชายจริงไอ้เติร์กเป็นผู้หญิงจริงไอ้ชิบหายหลานกูออกมาแม่งไม่เป็นแย้เลยเหรอ
มึงดูซิของมึงหลุดอยู่วะ
ควาย
ตายแล้ว
จริงเหรอ
นี่มานี่
ไปใคร มาชนรถกู
เฮ้ย มึงจะพูดแบบนี้ไม่ถูกวะเนี่ยมึงขับรถมาชนรถกู
มึงเอารถมาชนรถกู
มึงเอารถมาชนรถกู
แล้วมึงดูสิ
มึงเอารถชนรถกู
มึงมาชนรถกู
มึง ไม่จริง
แม่มึงดูสิรถกูเป็นอย่างนี้เลย
มึงจะมากเกินไปแล้วนะ
จะมากเกินไปแล้วนะ
มึงเก่งเหรอ
มึงเก่งเหรอ
เฮ้ย
แน่ใช่ไหม
ฮะโถ
แน่มึงเจอกูไหม
มาดิ
มา
ก็มาดิมึงเก่ง
สิ
เดี๋ยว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 ตัดสินใจยิงตัวตาย
เหรอ
มาเนี่ย เจอใครอ่ะพวกเราหรือเปล่า
มึงอะไรดีดเหรอ คุณหนูข้าง
ว่าไง
ของขาด
ไม่รู้ใคร
เดี๋ยวเขาเคลียร์เอง
แต่งตัวสมซ้อ
อีนัทเอาเสียงธรรมดาเสียงแบบนี้ไม่เอากูฟังไม่รู้เรื่องเอาเสียงธรรมดา
ช่วยด้วย
ทำไม
คอตกไปแล้ว
เฮ้ยช่วยหน่อย
โอ้
ไปเปลี่ยนชุด
ฮะ
ไปเปลี่ยนชุด
หมดแล้ว ไหนไอ้สันดาน
รักมึง
มึงก็ป้วนเปี้ยนอยู่กับตูดกูนี่แหละ
รักมึงรักมึง
เดี๋ยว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 
มันเป็นผัวเมียกันจริงเปล่าวะ
เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้เติร์ก
จ๋า
อินาตี้
จ๋า
มึงไปทำไกลๆชิบหายกูจะอ้วก
ประกาศครับประกาศครับลิเกเล่นดีจัดหิวข้าวต้มแล้ว
แม่ข้าวต้มต้มปะเนี่ยกลางคืนเนี่ย
นะ
อ๋อไม่ต้ม ถ้าไม่ต้มผมคงไม่มีอะไรกลับไปกินบ้าน
เดี๋ยวไปแวะซื้อมาม่าเอา
ถุงมาใส่เนี่ย
พี่ไม่ต้มเหรอ
เออ
ไม่ต้มเหรอ
เคลียร์ดิ
ต้มหน่อยก็ได้พี่
เออ
บ้านไม่มีข้าวกิน
นี่ใครเขาเอามึงเข้าเดอะคอมมาเงียนเนี่ยเฮ้ยเออเดี๋ยว
เดี๋ยวมานี่
คุณหนูเคลียร์
มึงมานี่มึงมานี่
คุณหนูเคลียร์
อะไร
Hi.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
Hi.
Hi. Hello.
โหล
I wanna talk you.
ฮะ
I wanna talk you.
ทำอะไรอะ
ตอนนี้ยังไม่ถอก
มันอะไร มึงฟังให้ดี
I wanna talk you.
เกือบจะ
No, no.
ไม่โนแตกแล้วเนี่ย ไม่โนแตกแล้ว
What is your name?
แหนมไม่กินกินแต่หมูยอ
What is your name?
กูบอกว่าแหนมกูไม่กินกินแต่หมูยอ
โอ้ยเขาถามมึงชื่ออะไร
อ๋อถามชื่ออะไร
เออ
My name is Cord
Yes.
เอารอเฮียอะไร
เฮ้ย
เอามึงว่าไง
What is your name?
My name is Cord
Yes.
ไปที่
ไปไหน
เอาชวนเยศ
ไอ้ควาย
No เนี่ยแปลว่าไม่
เออ
Yes แปลว่าใช่
นี่พาพูดให้กูอารมณ์ขึ้นอีกแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่ใช่พวกเราเลยอ่ะ โทรสิโทรสิ
เดี๋ยว
โทรอะไรคะ
เฮ้ยคนกรุงเทพเดี๋ยวนี้ คนกรุงเทพเดี๋ยวนี้แปลกเนาะอยู่ๆก็กระเบื้องมายืนเล่น
วะโทรศัพท์
ฮัลโหล
อ๋อ
เป็นไงคะ
ฮัลโหล เสี่ยถลอกศักดิ์หรือเปล่าคะ
อุ้ย
ว้ายคุณหญิงขมิบสีอยู่ไหม
อ๋อ
โอ้โห ชื่อมึงจังไรเนอะถลอกศักดิ์กับคุณหญิงขมิบสี
ทำไมไม่มาสักทีอะคะ
เออ
อ๋อ ไม่ได้รอคุณหญิงขมิบสี รอคุณนายหีลัง
โอ้
เออ ชื่อ
แสดง
คุณนะ
คุณนายหีลังอาบน้ำอยู่
อ๋อแสดงว่าเขาคนรักสะอาดนะที
แต่แล้วรีบมานะคะน้ำค้างหลงทางงงไปหมดแล้วค่ะ
ไปไม่ถูก
แค่นี้ก่อนนะคะวันร้อนจังเลย bye bye
เฮ้ยไอ้ที่เขาพูดนี่เขาเรียกอะไร
เขาเรียก iPad
เฮ้ยยังไม่มาอีกอ่ะ
ทำไงอะคะคุณหนู
ตอนนี้เรามาถึงกรุงเทพแล้ว
อ่า
แม่คล้อยจะได้สบายใจเผื่อแกเป็นไข้อยู่แกจะได้ดีขึ้นบ้าง
เออฮะ
มึงไปยืมหน่อยสิ
คุณนายครับ ผมขอยืมโทรศัพท์แป๊บนึงครับ
ระวังนะมันแพง
ครับผมไม่ต้องกลัวครับอ่ะ
เดี๋ยวโทรไปบอกแม่คอย
เออโทรไปหายายคอย
นี่มดแดงใช้เป็นด้วยเหรอ
เขาใช้แต่ซัมซุง ฮีโร่
671/2 หมู่ 8
นั่นมันบ้านเลขที่
นี่ไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์แล้ว
นั่นมันบ้านเลขที่
มึงจะส่งสบู่ไปให้ใครเนี่ย
ไม่ใช่ เฮ้ยเจ็บหายแล้วมันออกยังไงวะเนี่ย
เอาเถอะโทรเถอะ 5 ทุ่มแล้วเนี่ย
71/1 666100
โอ้โห ใหญ่ชิบหายเลยวะ
ฮัลโหล
โอ้โห นมแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห ท่านี้แจ๋วเลย
โอ้โห นี่มั้งที่ไอ้โกศินทร์มันดูทุกคืนนะ
เออ เอาคุยรับ รับ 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 รับ
โอ้ เดี๋ยวที่ โอ้โห อีห่าเนี่ยทำไมผมดกจังวะเนี่ย
ไม่ใช่ผม
พูดเป็นภาษาฝรั่งสิ
ไม่ใช่ผม
อะไร
ขโมย
นี่ถ้ามึงพูดภาษาฝรั่งอย่างนี้ มึงพูดไทยเหอะแม่เขาก็รู้
เกิดมากูไม่เคยเห็นใครผมดกขนาดนี้
ขโมย
หมกมุ่นอย่างนั้นพวกมึงอะ